สนับสนุนโดย
Star Infinity Cosme Drink ครบ สาม คุณค่าผิวสวย
คุณอภิสิทธิ์ครับ มีคนบอกว่าประเทศไทยเนี่ยก็พูดกันแต่ปากเรื่องการกระจายอำนาจ ตั้งองค์กรนู้นตั้งองค์กรนี้ แต่งานยังหวงไว้ส่วนกลาง เงินยังพยายามหวงและดึงเข้าสู่ส่วนกลาง
คน
คนด้วย <laughs> ก็เป็นเหมือนกัน แล้วก็ส่งคนจากส่วนกลางเข้าไปอยู่ในอบตเข้าไปอยู่ในเทศบาล แล้วแล้วแล้วมันก็เท่ากับหลอกชาวบ้านทั้งหมดเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ว่าไง
ก็ผมก็ปลุกปล้ำกับเรื่องนี้มาหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็พยายามที่จะทำแผนการกระจายอำนาจการถ่ายโอนอะไรต่างๆก็ทราบว่ามันมีปัญหาเยอะนะครับแล้วก็บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่เป็นความรู้สึกนะยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยสถานภาพของข้าราชการจำนวนมากเขาไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนไปเป็นข้าราชการท้องถิ่นนะยิ่งเมื่อก่อนเรียกพนักงานเนี่ยยิ่งยิ่งไม่เอานะแล้วอาจจะมีเหตุผลบางอย่างรองรับก็ก็ไม่ว่ากันแต่นี่ผมก็อยากจะชวน
ก็ให้ท้องถิ่นเขารับเองไม่ได้หรอครับ
นี่ผมก็ยังจะชวนชวนอาจารย์คิดอย่างนี้ว่าเอาละยิ่งพูดเรื่องงานเงินคนเนี่ยมันไม่ผิดหรอกนะสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดอำนาจมันอยู่แต่มันไม่มีบอกว่ามีอำนาจอยู่แต่ไม่มีเงินไม่มีงานไม่มีคนเนี่ยมันก็ไม่รู้จะมีอำนาจไปทำไมนะแต่ขณะเดียวกันวันนี้ผมก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะผมชวนให้คนคิดอย่าคิดโดยตั้งเรื่องงานเงินคนอีกเพราะจะเถียงกันอีกนะอย่างเช่นบอกพอโอนคนไม่ต้องการเปลี่ยนสังกัดไม่ต้องการเปลี่ยนสถานภาพ
อืม อืม
โอนเงินแย่งกัน
อืม
นะครับงานก็บางทีก็ไม่รู้ว่ามันมันจะคืออะไรนะผมก็เลยบอกว่าจริงๆสิ่งที่เราต้องการคืออะไรเวลาเราบอกว่ากระจายอำนาจเราบอกว่าอำนาจการตัดสินใจควรจะอยู่ที่ท้องถิ่น
อืม
ทำไมผมยกตัวอย่างอันนี้ขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าถ้าเกิดเถียงกันเรื่องงานเงินคนเนี่ยบางทีมันสับสนนะผมถามอาจารย์ว่ารัฐบาลตั้งแต่สมัยผมมาเนี่ยมีนโยบายจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุ
ครับ
นะครับสมัยของผมเริ่มมาก็ห้าร้อยบาทต่อมารัฐบาลยิ่งลักษณ์บอกมีขั้นบันไดอะไรก็ว่าไป
อืม
แล้วเขาบอกตอนนี้ให้ท้องถิ่นเป็นคนจ่ายเงิน
อืม
แล้วก็บอกว่างบประมาณที่เป็นโครงการเบี้ยยังชีพเนี่ยเป็นงบประมาณที่ให้นับอยู่ในส่วนของท้องถิ่น
อืม
ผมถามว่าเรากระจายอำนาจไหมเนี่ยเงินไปนะ
อืม
ท้องถิ่นทำนะเป็นคนจ่ายเงินนะ
แต่แต่ว่าการตัดสินใจอยู่ส่วนกลาง
อำนาจไปไหม นี่ไงครับเพราะตอนนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยท้องถิ่นเขาก็ร้องเพราะว่าตอนผมเริ่มเนี่ยก็เริ่มอย่างนี้ผมก็ไปตกลงกับเขานะว่าไอ้อย่างนี้ผมต้องยอมรับนะว่าถ้านโยบายอย่างนี้ไม่ควรนับว่าเป็นงบประมาณของท้องถิ่น
อ่าอ่าอืม
ทั้งทั้งที่ท้องถิ่นเป็นคนจ่ายเงินท้องถิ่นเป็นคนทำงานท้องถิ่นต้องใช้คนทำแล้วที่มันเป็นรูปธรรมกว่านั้นอีกอาจารย์ก็คือว่าภายหลังเนี่ยบางท้องถิ่นเขาบอกเอ๊ะเขาอยากมีนโยบายตัวเองเหมือนกัน ที่รัฐบาลบอกจ่ายห้าร้อยเนี่ย เขาอยากให้คนของเขาเนี่ยเฉพาะพื้นที่เขาอะเขาอยากให้พันหนึ่ง
หรือเขาอาจจะสร้างระบบของเขาเอง
อ่า ปรากฏว่าสตงใครต่อใครไปบอกว่าทำไม่ได้ สรุปผมบอกไอ้อย่างนี้ งานไปไหมคนไปไหมเงินไปไหมแต่อำนาจไม่ได้ไป นะ ในมุมกลับ สมมุติว่าเราบอกว่าเขาจะต้องมีอำนาจ เอายกตัวอย่างเช่นทำโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ นะครับให้เขาตัดสินใจ จำเป็นไหมว่าเขาต้องเป็นคนบริหารงบประมาณเอง จำเป็นไหมว่าแปลว่าเขาจะต้องมีวิศวกรนายช่างผู้เชี่ยวชาญทุกเรื่องไปอยู่ในทุกท้องถิ่น ผมก็ว่ามันไม่ใช่ แล้วงานบางอย่างเนี่ยนะครับเราพยายามจะจับมันใส่กล่องเนี่ย มันไม่ง่ายหรอก ผมยกตัวอย่างสาธารณสุข หรือแม้กระทั่งการศึกษาบางคนไปคิดง่ายๆบอก การศึกษาก็เอางี้สิ ประถมอยู่กับนี้มัธยมอยู่กับอันนี้
อืม
ถ้ามหาลัยอยู่กับอันนี้ นะครับโรงพยาบาลก็โรงพยาบาลขนาดเล็กอยู่งี้ขนาดกลางนี้ขนาดใหญ่อยู่นี้ เอาโรงพยาบาลเป็นรูปธรรมก่อน เวลาคนคนเจ็บเนี่ย จะไปโรงพยาบาลเล็กโรงพยาบาลใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่หรืออะไรนะมันอยู่ที่ว่าความร้ายแรงของโรค
อืม
นะ แล้วถ้าเกิด ระบบการส่งต่อ จะทำยังไง เพราะฉะนั้น ผมกำลังจะบอกว่าบริการสาธารณะทั้งหลายเนี่ย เราอย่าพยายามไปจับเขายัดเยียดใส่กล่องเลย ระบบสาธารณสุขเขาก็ต้องมีระบบที่เป็นเครือข่ายของเขา นะครับแต่เรากำลังจะบอกว่าทำยังไงท้องถิ่นเนี่ยกำหนดนโยบายสาธารณสุขได้มากขึ้น นะครับเครือข่ายเนี่ยเป็นหน่วยให้บริการ แต่ว่าเขาต้องฟังนโยบายจากท้องถิ่นมากขึ้นหรือทั้งหมดแล้วแต่เรื่องแทนที่จะฟังส่วนกลางผมเลยอยากจะชวนคนมา คิดในแนวนี้มากกว่าเถียงกันเรื่องงานเงินคนเพราะผมยกตัวอย่างให้อาจารย์เห็นรูปธรรมว่า อย่าคิดว่างานเงินคนไปแล้วอำนาจไปนะ
อืม
หรืออย่าคิดว่าถ้ามีอำนาจแล้วต้องแปลว่าต้องเอาทุกอย่างไปมันอาจจะไม่มีประสิทธิภาพก็ได้
แต่ถ้าให้อำนาจในการตัดสินใจ แต่เงินไม่มี
ต้องมีสิครับต้องมีสิครับแต่ว่าเงินจะมายังไงเนี่ยมันก็สามารถที่จะไปกำหนดกติกาได้
มันก็ทำไม่ได้ คราวนี้มีทางสภาปฏิรูปกรรมาธิการ ชุดหนึ่งชุดเดียวกับที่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 ทำเรื่องนี้ เขาบอกว่ารายได้จากท้องถิ่นเนี่ยให้เก็บไว้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งเข้าส่วนกลาง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เห็นด้วยไหมครับไม่ใช่ส่งไปหมดแล้วก็ค่อยกลับมา
ผมผมเห็นด้วยว่าควรจะมีการไว้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็สิ่งแรกที่ผมคิดว่าอยากจะให้ทำได้ก่อนเลยก็คือว่า กิจกรรม ที่เป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นในพื้นที่ใดต้องเสียภาษีที่นั่นก่อน
อืม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย มีหลายพื้นที่ซึ่งเขาแบกรับ ผลข้างเคียงจากการพัฒนาทางเศรษฐกิจ
ระยอง
ครับแต่ปรากฏว่าธุรกิจที่อยู่ที่นั่นน่ะ จดทะเบียนเสียภาษีในกรุงเทพ
ครับ
นะครับอย่างเนี้ยไม่ได้นะเพราะฉะนั้นกันไว้ส่วนหนึ่งเนี่ยผมเห็นด้วยนะครับแล้วก็เอาตามความเป็นจริงไม่ใช่จดทะเบียนอยู่ที่อื่นได้แต่ทำไมบอกว่าต้องระมัดระวัง ที่ต้องระมัดระวังก็คือว่า เราต้องคำนึงถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำด้วย พื้นที่ที่ยากจนเนี่ย
อืม
ก็จะมีศักยภาพในการจัดเก็บรายได้น้อย
หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็น้อย
อ่าก็น้อยไอ้พื้นที่ที่มีความเจริญอยู่แล้ว ก็เก็บได้เยอะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็เยอะอืม
อ่าเพราะฉะนั้นที่เราต้องกันแต่ว่าอย่าสัดส่วนสูงเกินไปเพราะควรจะมีระบบที่มาลดความเหลื่อมล้ำด้วยที่จะช่วยพื้นที่ที่เขา ไม่มีรายได้สูงนะครับ
แล้วถ้าหากว่าคุณอภิสิทธิ์บอกว่าจะต้องจะต้องกระจายการตัดสินใจ ควรจะต้องกระจายภารกิจด้วยไหมครับมันจึงจะรู้ว่า ภารกิจไหนถูกจัดสรรว่าเรื่องนี้ท้องถิ่นจัดการเลยตัดสินใจเลย
ครับ ถูกต้อง แล้วก็ทีนี้ปัญหาที่เป็นปัญหาใหญ่ ที่ผ่านมาเนี่ยเพราะเราพยายามจะถ่ายโอนอำนาจนี่ก็คือว่า สมมุติ เราบอกว่าเราไปเขียนในกฎหมายนะอาจารย์ความจริงถ้าอาจารย์ไปดูกฎหมายท้องถิ่นเนี่ย แล้วไม่รู้อย่างอื่นเลยนะอ่านแต่กฎหมายท้องถิ่นเนี่ยบอกโหเขามีอำนาจทำอะไรบ้างเนี่ยอาจารย์จะต้องบอกโอ้โหประเทศไทยนี่
อืม สุดยอด
สุดยอดท้องถิ่นมีอำนาจทำทุกอย่างแต่ข้อเท็จจริงคือมันไม่ใช่เพราะงานที่บอกว่าท้องถิ่นทำได้นะ คนอื่นเขาทำอยู่คนอื่นในที่นี้ก็คือกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าที่ผ่านมาอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือว่า อำนาจ ของกระทรวงทบวงกรมเนี่ยก็ไปปรากฏอยู่ในกฎหมาย เยอะแยะไปหมดเป็นร้อยฉบับอะนะครับกรมหนึ่ง
ที่สามารถเข้าไปทำได้
ใช่ครับแล้วก็ พอจะโอนให้เนี่ยก็บอกว่าอ้าวต้องไปแก้กฎหมายก่อน
อืม
ผมก็เสนอแล้วว่าเพราะตอนนี้ที่เริ่มทำที่เรื่องของแม่สอดที่ผมยกตัวอย่างคือว่า
ครับ
เอาหลักการใหม่ดีกว่าว่าจะโอนภารกิจไหนให้ท้องถิ่นเนี่ยนะครับ เอากฎหมายท้องถิ่นเนี่ยเหมือนเป็นกฎหมายแม่ แล้วรัฐบาลเนี่ยออกกฤษฎีกาเลยบอกอำนาจนี้โอน โดยถือว่าการโอนนั้นแก้กฎหมาย ของกรมต่างๆที่จะอ้างว่าถืออำนาจนี้อยู่ไม่งั้นไม่ไปครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องซึ่งจำเป็นจะต้องทำไม่งั้นการกระจายอำนาจก็จะไม่คืบหน้า
เขามีการเสนอให้ตั้งสภาการท้องถิ่นแห่งชาติ มีลักษณะเทียบเท่าอย่างกระทรวง แทนที่จะไปขึ้นอยู่กับ เขาเรียกอะไรกรมส่งเสริมอะไรท้องถิ่นของกระทรวงมหาดไทย
ผมผมพูดตรงๆนะครับ ผมเนี่ยไม่ผมลังเลมาก จริงๆแล้วเนี่ยแม้แต่ตอนที่ตั้งกรมส่งเสริม
อืม
ผมก็คัดค้าน เพราะว่าตอนที่เราทำเรื่องกระจายอำนาจเนี่ยตอนแรกเราต้องการแค่มีสำนักงานอยู่ที่สำนักนายกนะครับ ซึ่งจะต้องคอยแก้ปัญหาที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ข้อกฎหมายเป็นยังไงระบบงบประมาณเป็นอย่างไรว่าไปแล้ว ตัดสินใจลงไป แต่ว่า พอมาถึงรัฐบาล อีกยุคหนึ่งเนี่ย เขาก็ไปตั้งในกรมนี้ขึ้นมา มันดูผิวเผินหรือหรือต่อไปจะไปตั้งกระทรวงขึ้นมาดูผิวเผินมันเออมันจะส่งเสริมใช่ไหม แต่ผมก็ไม่เห็นความจำเป็นนะ ว่าการจะส่งเสริมการกระจายอำนาจเนี่ยจะต้องไปสร้างหน่วยงานที่อยู่ในระบบราชการส่วนกลางขนาดใหญ่ขึ้นมาอีก สุดท้ายเนี่ยมันจะส่งเสริมตามชื่อหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ผม กังวลที่สุด จริงๆเนี่ย ให้สู้บอกว่าให้มีรัฐมนตรี รับผิดชอบงานท้องถิ่นหนึ่งคนน่ะอาจจะดีกว่ามีกระทรวงหนึ่งกระทรวง
คราวนี้ถ้าเกิด
มีรัฐมนตรีแล้วไม่มีกระทรวงยิ่งดี
นี่ถ้าเขาบอกว่าสภาการท้องถิ่นแห่งชาติเนี่ย ประกอบไปด้วยคนจากส่วนกลางส่วนท้องถิ่นชุมชนและผู้ทรงคุณวุฒิ ไม่
คือปัจจุบันเราก็มีกรรมการกระจายอำนาจอยู่
ครับ
เพียงแต่ว่าไม่ได้เป็นกระทรวงขึ้นมา ผมไม่ผมลังเลมากนะครับจริงๆวันนี้มาถึงยุคนี้ผมแทบไม่เคยเห็นอยากจะตั้งกระทรวงหรือหน่วยงานใหม่ๆขึ้นมามากๆเพราะผมมองว่าตั้งขึ้นมาทีไรก็ หนึ่งแนวโน้มจะรวมศูนย์มากขึ้นสองอุ้ยอ้ายมากขึ้น สามนะครับดีไม่ดีเผลอๆเนี่ย กระทรวงเนี่ยจะขอมี ภูมิภาคมี มีจังหวัดมีอำเภอมีอะไรขึ้นมาอีก
คือของานทำขอเป็นผู้ตัดสินใจเป็นผู้มีอำนาจ
ก็ สรุปสรุปทุกอย่างแทนที่จะไปอยู่ท้องถิ่นกลับมากองอยู่ตรงนี้ใหม่นะครับ
แล้วสภาพลเมืองอะไรครับ
ตรงนี้แหละครับที่ต่อจาก ก่อนที่เราพักไปเมื่อสักครู่ นะครับที่เราพูดถึงว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านปรับบทบาทบางส่วนได้ไหมเนี่ย ผมก็ยังเห็นว่า สภาพท้องถิ่นเนี่ยถ้าเราบอกว่าการกำกับดูแลจากส่วนกลางเนี่ย มันอาจจะยากหรือไม่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระหรือไม่ว่าจะเป็นตัวราชการส่วนภูมิภาคเพราะไม่งั้นก็จะเกิดค่าอำนาจซ้อนอำนาจขึ้นมา ทำไมเราไม่คิดในเชิงการตรวจสอบว่าให้พื้นที่เนี่ยเขาตรวจสอบ นะครับ ผมก็เป็นคนที่สนับสนุนว่ากฎหมายที่เกี่ยวกับท้องถิ่นเนี่ยต้องมีอีกหนึ่งฉบับ ที่บอกว่าการทำงานของท้องถิ่นเนี่ยมันจะต้องมีธรรมาภิบาลอย่างไร
อืม
นะครับ เช่นโครงการต่างๆที่มีผลกระทบกับชุมชนเนี่ยต้องมีขั้นตอนการผ่านการรับฟังความคิดเห็นที่ มีมาตรฐานนะฮะ พูดคงเข้าใจแล้วก็หรือบางเรื่องอาจจะต้องให้มีการลงมติตัดสินใจโดยประชาชนโดยตรงหรืออะไรก็ตามหรือว่าการมาตรฐานการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการใช้งบประมาณอะไรต่างๆนะครับทีนี้ก็ควรจะมี องค์กรในพื้นที่เนี่ย ที่มาทำตรงนี้ ก็อาจจะเรียกสภาพลเมืองกำนันผู้ใหญ่บ้านอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของตรงนั้นก็ได้นะครับ ก็ผมว่าดีนะ แล้วก็ มีเงื่อนไขเดียว ผมบอกเงื่อนไขเดียวคือว่าถ้าจะมีสภาพลเมืองแล้วมันจะต้องมีการเลือกตัวแทนถูกไหมฮะในที่สุดมันก็หนีไม่พ้นน่ะไม่งั้นก็เดี๋ยวจะถามอีกว่าแล้วสภาพลเมืองมายังไงก็ดีที่สุดต้องมาจากประชาชน
อืม
ผมก็บอกว่าสภาพลเมืองถ้าจะมีอย่างนี้เนี่ยเงื่อนไขเดียวนะใครมาสภาพลเมืองนะคุณห้ามไปเป็นผู้บริหารกับสภาท้องถิ่นเด็ดขาด
ห้ามตลอดไป
ก็เอาสิบปียี่สิบปีก็ได้เอา
ต้องเว้นวรรค
คือคือคือไม่งั้นก็เดี๋ยว อาจารย์เป็นผู้บริหารท้องถิ่นผมอยากจะแข่งกับอาจารย์ผมก็เอาตัวเองเข้ามาตรงนี้ก่อนใช้ตรงนี้เป็นตัวเล่นการเมืองไม่เอา ถ้าผมจะมาทำงาน สภาพลเมืองผมเป็นสภาพลเมืองผมห้ามไปเป็นนายกเทศมนตรีในสมัยหน้าหรืออะไรเด็ดขาดอย่างนี้ผมว่าไปได้
แล้ว ปัญหาเรื่อง ตำรวจ ที่ผมตั้งไว้
อาจารย์มีเวลาให้ผมเท่าไหร่
ผมเสียดายจะไม่มีเวลา
อาจารย์มีเวลาให้ผมเท่าไหร่
ขอถามสั้นๆกันแล้วกัน ขอไม่เกินสองนาทีและที่เหลือเดี๋ยวเราอาจจะต้องยกยอดไปคราวหน้า มันมีการพูดกันมากว่าตำรวจเนี่ย คดีความมันก็เสร็จสิ้นในระดับจังหวัด ขณะนี้สายบังคับบัญชามันยาวมากตำรวจเหมือนกองทัพที่สี่ ซึ่งมันไม่มีความจำเป็นต้องเป็นเป็นเหมือนกองทัพ และตำรวจก็ทำหน้าที่ในการดูแลรักษาความสงบในท้องที่ ปัจจุบันก็ย้ายคนตำรวจที่เลวจากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่ง เพราะฉะนั้น ตำรวจเนี่ยในต่างประเทศก็จะจะเป็นตำรวจของท้องที่ ท้องที่อาจจะระดับจังหวัดหรือจะระดับ
ท้องถิ่น
อะไรก็แล้วแต่นั่นนะครับคุณอภิสิทธิ์มองไง
หนึ่งเห็นด้วยนะครับว่าโครงสร้างของตำรวจต้องมีการเปลี่ยนแปลง สองเห็นด้วยว่าการจัด องค์กรเนี่ยไม่ควรจะไปเรียน กองทัพ นะครับควรจะคิดในมุมที่ให้อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนอำนวย ความสะดวกความยุติธรรมให้มากและก็รวดเร็วที่สุด สามเนี่ยผมไม่รู้เมื่อกี้อาจารย์จงใจหรือเปล่านะอาจารย์ไม่ใช้คำว่าท้องถิ่นนะอาจารย์ใช้คำว่าท้องที่ เพราะอะไร
ไม่รู้ มันอาจจะหลุด
คือ ผมคิดว่ามันมีประเด็นที่ ที่เวลาเราคุยกันเรื่องกระจายอำนาจทีไรเนี่ยที่ผมชอบใช้คำว่ามันมันขาวกับดำมันศูนย์กับร้อยอยู่เรื่อย คือพอบอกว่าจะกระจายอำนาจก็คือต้องมาอยู่ตรงนี้ พอบอกว่าจะไม่กระจายก็ เอาอยู่ที่เดิม มันผมว่ามันต้องคิดให้มันหลากหลายกว่านั้นเพราะฉะนั้นตำรวจเองเนี่ยผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าปรับองค์กร ตัดสายบังคับบัญชามีความใกล้ชิดพื้นที่เนี่ย แต่ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องไปผูกกับท้องถิ่นก็ได้ ผมไม่รู้อาจารย์ใช้ท้องที่จะให้ผูกกับท้องที่หรือว่าเราอาจจะคิด แบบอื่นเป็นระบบภาคระบบกลุ่มจังหวัดระบบอะไรผมว่าอันนี้น่าคิด แต่ว่าเวลาที่จะคุยเนี่ยมัน ต้องเยอะกว่านี้
อ่ะถ้างั้นขอยกยอดไปคราวหน้า
ยกยอดตำรวจไหมเพราะมีอีกหลายเรื่องที่เกี่ยวกับตำรวจ
ใช่ครับแล้วก็คำว่าท้องที่เนี่ยอาจจะเป็นระดับไหนอาจจะเป็นกลุ่มจังหวัดหรืออาจจะเป็นแค่จังระดับจังหวัด
ครับ
ก็แล้วแต่
หรือเล็กกว่านั้น
ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ ท่านผู้ชมครับวันจันทร์หน้า กลับมาพบกันครับสวัสดีครับ